สวัสดีค่ะ JK โนมาแนะนำกับบ้านเดี่ยวชั้นเดียวนะคะ แปลงนี้นะคะมีพื้นที่ทั้งหมด ห้าสิบสี่ ตารางวาค่ะทุกท่าน บ้านหลังเล็กๆกระทัดรัดนะคะ เหมาะสำหรับการอยู่อาศัยเลยค่ะ อยู่ที่หมู่สาม ตำบลสำราญราษฎร์ อำเภอดอยสะเก็ด จังหวัดเชียงใหม่นะคะ ราคา หนึ่งล้านหนึ่งแสนบาทค่ะ มีพื้นที่เหลือสามารถปลูกต้นไม้ ปลูกสวน พืชผักสวนครัวได้นะคะ พื้นที่ใช้สอยภายในบ้านมี สาม ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำค่ะ และมีพื้นที่เหลือหน้าบ้านสามารถจัดปาร์ตี้จัดสวนได้นะคะ จอดรถยนต์ได้ สอง คันค่ะ บ้านหลังนี้นะคะ อยู่ในแหล่งของชุมชน มีเพื่อนบ้านมากมายนะคะทุกท่าน ทำเลดีๆด้วยนะคะ อยู่ห่างจากสี่แยกบ่อสร้าง หกจุดหก กิโลเมตร ห่างจากวัดพระธาตุดอยสะเก็ด แปดจุดห้า กิโลเมตรนะคะ สนใจเข้าชมบ้านหรือต้องการสอบถามเพิ่มเติม ท่านสามารถติดต่อโทรคุยกับผู้ขายบ้านหลังนี้โดยตรง ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปนี้ได้นะคะ ทางด้านของ JK โน เพียงแนะนำให้ทุกท่านได้เลือกชมกันเท่านั้น เราไม่ใช่ผู้ขายและไม่ใช่นายหน้านะคะ หากถูกใจยังไงแนะนำให้ติดต่อกับผู้ขายโดยตรงและเดินทางเข้าชมแปลงจริงด้วยตนเองก่อนตัดสินใจค่ะ เพื่อประโยชน์ของท่านเองนะคะ สำหรับวันนี้ JK โนลาไปก่อน สวัสดีค่ะ